สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญของทีมชาติไทยของเราในรุ่น ยู ยี่สิบ ก็จะเริ่มขึ้นครับ ก่อนทัวร์นาเมนต์อื่นๆเลย ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับเราจะร่วมการแข่งขันในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายนะครับ ที่สหรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ทัพช้างศึกของเรานะครับ ยู ยี่สิบ จะประเดิมนัดแรกนะครับในการพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ณ เมืองเซินเจิ้นนะครับเซินเจิ้น Youth Football Training นะครับคือสนามที่จะเป็นสังเวียนนะครับในแมตช์แรกของเราในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ เราจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นเป็นนัดแรก โดยนะครับเขาจะเอาสี่ชาติตัวแทนจากทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับในรุ่น ยู ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า หรือ ฟีฟ่า ยู ยี่สิบ World Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศชิลีนะครับ โดยนะครับตารางการแข่งขันของเราเนี่ยถือว่าเป็นตารางค่อนข้างจะนะครับฮารุโหดพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราอยู่สาย Group of Death นะครับ โดยเราอยู่ร่วมสายกับทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติเกาหลี แล้วก็ทีมชาติซีเรียครับ แล้วก็ทีมชาติไทยเป็นสี่ทีมนะครับในกลุ่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งมากนะครับ เขาจะเอาเพียงสองทีมนะครับเข้ารอบไป ตรงจุดนี้เนี่ยแน่นอนครับ เราจะต้องเบียดไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลีทีมใดทีมหนึ่งเลยครับ เข้ารอบไปให้ได้ และที่มันฮารุโหดกว่านั้นคือ ยู ยี่สิบ นี้ที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลกที่ชิลีได้เนี่ยไม่เพียงแต่ต้องผ่านเข้ารอบนี้ไปเท่านั้นครับ ยังจะต้องผ่านเข้าไปอีกรอบหนึ่งคือรอบรองให้ได้ เพราะว่าเขาจะให้ไปชิลีได้เพียงสี่ทีมในย่านเอเชียเท่านั้นครับ นี่ครับเป็นความหนักสารสาหัสนะครับของการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้นะครับสำหรับชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก วันที่ สิบสี่ นะครับกุมภาพันธ์ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ที่สนามเซินเจิ้นนะครับ Youth Football Training Base Fit One นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ของช้างศึกนะครับ และแมตช์ที่สองนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับ เจอญี่ปุ่นเสร็จแล้วมาเจอเกาหลีใต้ครับ ที่สนามเซินเจิ้น Youth Football Training Base Fit One เหมือนเดิมครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย และต่อมานะครับมาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติซีเรียครับ นะครับที่สนาม หลงหัว คูตูลันแอนด์สปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ทั้งสามแมตช์เนี่ยถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ช้างศึกนะครับ ย้ำนะครับเราจะต้องดูทางออนไลน์ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของช่องช้างศึกนะครับ ถือว่านะครับเป็นการแข่งขันที่ฮารุโหดมากเจอญี่ปุ่นแล้วมาเจอเกาหลีแล้วปิดท้ายด้วยซีเรีย สามแมตช์นี้นะครับ มันจะเป็นบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งของ ยู ยี่สิบ ของเราซึ่งสร้างผลงานได้ดีมาตลอดตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นะ เราเป็นรองแชมป์อาเซียน ไปแพ้ทีมชาติอินโดนีเซียแค่หนึ่งประตูในในนัดชิงอะนะครับ ในขณะที่เราพักผ่อนไม่พอและเราต้องแข่งขันท่ามกลางกองเชียร์ของอินโดนีเซียหลายหมื่นคน และในที่สุดเราก็สามารถมาล้างตาได้ที่ทัวร์นาเมนต์โซเอิร์สออนนัทคัพที่กรุงโซลนะ ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้คืนนะ นะครับหลังจากนั้นเราก็มาคัดเลือก ผู้บอลแชมป์ชาติเอเชียนะครับ เราก็สามารถผ่านด่านนั้นเข้ามาได้ร่วมกับทีมชาติอิรักซึ่งอยู่ร่วมสายของเรา เราได้อันดับสองรองจากอิรักทำให้เราตกอยู่ในโถ การแข่งขันที่ไม่ค่อยดีทำให้เราต้องมาเจอทีมโหดอย่างนี้ฮะต้องมาอยู่ร่วมสายกับญี่ปุ่นกับเกาหลี ทำยังไงครับเราจะเป็นหนึ่งในในสองทีมที่จะเข้าไปได้เนี่ย นะครับแน่นอนครับนักเตะไทยเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเล่นมีผลงานมาได้ระดับดีแต่จำเป็นจะต้องเสริมทีมอย่างหนักเลย นะครับในการนี้นะครับทางผู้จัดการทีมแล้วก็โค้ชเอเมอร์สันเปเรรานะครับ เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เนี่ย ก็ได้มีการเรียกตัวนักเตะฝีเท้าดีนะครับที่เป็นลูกครึ่งเข้ามาติดทีม หลายคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แฟนบอลไทยฮือฮาอย่างยิ่งก็คือการเรียกตัวเอราวัณกาดิเย่เข้ามาติดทีมชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้ด้วยที่จะไปลุยศึกที่ ประเทศจีนในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเป็นการเสริมทัพที่ค่อนข้างจะดีเลยครับในการเรียกตัวเอราวัณกาดิเย่ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ยังเรียกตัวจอห์นมิติเนนนะครับนักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนอายุ สิบแปด ปี เขาสังกัดสโมสร โอเรโบ เอส เค นะครับในศึกซูเปอร์ดิวิชั่นสองสวีเดนมาด้วย นะครับเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสำคัญมาก เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย จุดเด่นของทีม ยู ยี่สิบ ชุดนี้การทำประตูเนี่ยศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเครันธนาดอไรอันเนี่ยทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยม ลงสนามทำประตูได้แทบทุกแมตช์ครับ ผมอยากให้จับตานะเครันธนาดอไรอันลูกครึ่งไทยอังกฤษคนนี้นะเล่นกับทีมชาติไทยเรามาหนึ่งปีแล้วครับกับ ยู ยี่สิบ เนี่ย นะครับ หลังจากที่สังกัดสโมสรบุรีรัมย์ นะครับเขาเขาย้ายมาจาก อังกฤษนะฮะใน สโมสรพอร์ตเวลนะครับของอังกฤษ ย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์จากนั้นนะครับเขาก็ได้ถูกยืมตัวมาอยู่กับลำดวนไฟนะครับศรีสะเกษ ยูไนเต็ด นะครับในดิวิชั่นสองไทยลีกเนี่ย เราจับตาดูนักเตะคนนี้ให้ดีครับว่าจะเป็นอนาคตทีมไทยเราได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเคแรนเนี่ยเขาเป็นตัวหน้านะครับเป็นสไตรเกอร์ธรรมชาติศูนย์หน้าธรรมชาติเลยในการเป็นตัวเป้าเนี่ย ทำประตูได้ทุกแมตช์มีปฏิกิริยาดีมากครับ คิดว่าน่าจะมีอนาคต นะครับที่ดีขึ้นมา ในทีมชุดใหญ่นะครับเหมือนแพทริก กูตาฟสันแน่นอนครับในอนาคต สำหรับนะครับ นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็ยังมี ตัวเด่นดีนะครับก็คือธนกิจโชติเมืองปัก ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะ ของ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ที่มีฝีเท้าค่อนข้างจะโดดเด่นลงสนามทุกครั้งถ้ามีธนกิจแล้วเนี่ย นะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เนี่ยจะมีมีฤทธิ์มีเดชทันที แต่นะครับธนกิจโชติเมืองปักอาจจะมีปัญหาเรื่องร่างกายนิดนึง จะเห็นได้ว่าเขาไม่ค่อยได้เล่นเก้าสิบนาทีเต็ม เช่นเดียวกันกับเคแลนครับ ส่วนมากแล้วจะโดนเปลี่ยนออก แต่ถ้าเมื่อเปลี่ยนสองตัวนี้ออกเมื่อไหร่เนี่ย ทีมจะยวบทันทีครับ นะครับดังนั้นนะครับการเสริมเอราวัณกาดิเย่เข้ามาในแดนมิดฟิลด์เกมรุก แล้วก็เสริมจอห์นมิเทเนนเข้ามาใน แดนมิดฟิลด์เกมรับ จึงถือว่าเป็นการเสริมถูกจุดพอสมควร นะครับ แต่ก็ยังเสียดายนะผมก็ยังพูดเสียดายครั้งที่สามแล้วในคลิปที่สามแล้วเกี่ยวกับเรื่อง น้องนะครับพีรวัตรฟินบราวน์นะครับเขาไม่ใช่ลูกครึ่งนะแต่เขาเป็นเด็กไทยแท้ๆคุณพ่อเป็นชาวสุรินทร์คุณแม่เป็นชาวศรีสะเกษเนี่ยแต่เขามีคุณปู่บุญธรรมนะครับเป็นชาวเยอรมัน ทำให้พีรวัตรฟินบราวน์เนี่ย นะครับไปเติบโตที่เยอรมันนะครับแล้วก็สามารถ ผ่านการคัดเลือกนะครับของเยอรมันเข้ามีรายชื่อติดทีมชาติชุด ยู สิบแปด ของเยอรมนีได้ ถือว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แล้วก็มีความสามารถอย่างยิ่งครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าๆเนี่ยถือว่าเป็นรูปร่างที่ดีมาก นะครับน้องพีรวัตรเองเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นในแนวรับหรือเซนเตอร์แบ็ก ที่แข็งแกร่งมากครับ จุดนี้แหละครับผมก็เสียดายเสียดายพีรวัตรเพราะว่าตอนนี้นะ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ของเราเนี่ย แดนรับของเราเนี่ยโดยเฉพาะกองหลังเนี่ยจะเป็นนักเตะไทยล้วนๆเลย ซึ่งไม่ใช่ว่านักเตะไทยฝีเท้าไม่ดีครับ ถือว่าดีถือว่ายอดเยี่ยมในระดับอาเซียน แต่ถ้าจะเข้าไปถึงระดับท็อปเอเชียแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเสริมพีรวัตรมาเนี่ย โดยเฉพาะเรามาอยู่ร่วมสายกับญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยและเรายังต้องนะครับฝ่าฟันไปจนถึงสี่ทีมสุดท้ายของเอเชียเนี่ยคือต้องเป็นขึ้นเป็น top ห้า top สี่นะ ที่จะไปบอลโลกได้เนี่ย มันจะต้องมีนักเตะอย่างพีรวัตรนะก็เสียดายเหมือนกัน นะครับด้วยเหตุที่ พีรวัตรฟินบาวนะครับ เล่นอยู่กับเยอรมันเนี่ยเขาจะต้องมีการ ฝึกซ้อมต่อเนื่องแล้วก็ทาง ยู ยี่สิบ ของเราเนี่ยมีการเก็บตัวนานครับ พีรวัตรไม่สามารถจะมาเข้าแคมป์ยาวกับ ยู ยี่สิบ ของเราได้นะครับทำให้ไม่มีรายชื่อในทีมชาติไทยชุดนี้ก็น่าเสียดายอย่างยิ่ง นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับ ให้สามารถผ่านเข้ารอบให้ได้และสามารถลุ้นไปฟุตบอลโลกที่ชิลีให้ได้ครับถึงแม้ว่ามันจะยากสาหัส ก็ต้องฝากความหวังแดนรับนะครับไว้กับสิงหามารศาสตร์พิฆเนศเลาหาวิวัฒน์ นะครับหลายๆคนครับที่เล่นอยู่ในทีมนี้ นะครับซึ่งถือว่านะเป็นศึกหนักที่สุด ตั้งแต่ ยู ยี่สิบ เจอมาเลย ไม่มีศึกไหนหนักขนาดนี้อีกแล้วครับ การแข่งขันในฟุตบอลเอเชียรอบสุดท้ายในชิงถ้วยเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนี่ยของ ยู ยี่สิบ เนี่ย ถือว่าหนักมากๆ เดิมพันคือถ้าจะไปบอลโลกคุณจะต้องขึ้นท็อปห้าของเอเชียให้ได้ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ นี่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันนะครับช่วยกันให้กำลังใจน้องๆทีมชาติไทยชุดนี้เราด้วยย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ โปรแกรมการแข่งขันเนี่ย จะเริ่มนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พบกับทีมชาติญี่ปุ่น นะครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์พบกับทีมชาติซีเรีย ในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ยกเว้นคู่ซีเรียจะแข่งขันกันเร็วหน่อยคือเวลาบ่ายสองโมงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดช่องทางเดียวครับตอนนี้เท่าที่ประกาศออกมานะ คือ YouTube Facebook ของช่องช้างศึกนะครับส่วนทางด้านฟรีทีวีหรือ นะครับช่องทางอื่นเนี่ยยังไม่มีประกาศออกมาผมจึงแจ้งเรียนนะครับในคลิปนี้ก่อนว่าเราถ่ายทอดสดทางไหนและแข่งกันวันที่เท่าไหร่ครับ
ตอนมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพอ เราหนึ่งอภัย ฉันสักหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อกันนึกชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องแล้วอยู่ภายใน ฉันสึกยังใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้ยเธอช้า กันทับแห่งความรัก เราเดินตามเส้นทางสักปีแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เขาจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ห่วงใจ เพื่อช้างเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังคู่ก้มร้องอยู่ภายใน ช้างสุขหัวใจ ได้ให้ทุกฝัน เราจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราเลิกลองเส้นทางสักปีเป็นฝัน มองรักที่โลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย